สวัสดีครับมื้อนี้วันที่สิบห้านะครับกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับนี่คืองานผู้ไทย อำเภอเรณูนคร จังหวัด นครพนมนะครับมื้อนี้เป็นมื้อแห่นะครับผมอยู่ในโรงเรียนเรณูนครนะครับอันนี้เป็นพี่น้องผู้ไทยที่มาจากฝั่ง ลาวนะครับเป็นจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวกำลังถ่ายรูปกันครับเป็นเป็นน้องๆนะครับสาวๆมาจากสปป.ลาวนะครับกำลังถ่ายภาพอันนี้ผู้นำมาสวัสดีครับ โดยสวัสดีครับอันนี้เป็นโรงเรียนนักเรียนป่ะครับบ่
โดยเป็นอ่า โรงเรียนมสองภูคำ
โอ้เป็น เป็นโรงเรียนโรงเรียนมสองเมืองหยังก็ครับ
อยู่เมืองวีระ เมืองวีระบุรี
โอเวียบุรีโอ้เป็นจัดผู้ไทยเมื่อกี้นี่ตัวนี่
แม่น
โอ้มือนี่พามาพามาหลายคนบ่ครับ
เพราะว่ารวมทั้งคณะนำประมาณห้าสิบคน
ประมาณห้าสิบคน นะครับโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อครับจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ อืมเป็นน้องๆอันนี้เป็นผู้สื่อข่าวจากสปป.ลาวบ่
เจ้า
โอ้สาวปป.ลาวมานำคณะนี่บ่ครับบ่
โดยแม่นแล้ว
โอ้โดยมาแล้ว
สปปลาวไปบ้านเจ้านั่นไกลเท่าไหร่ ร้อยโล
อันเจเจซึกกันพ่อข้าแม่น้ำคองบ่
อืม
เจ้าจากกระดาพ่อข้าแม่น้ำคองกระดาอยู่แห่งที่สองของก็คือด่านของมุกดาหารกับสะหวันนะเขตเนาะจากจุด อ่าพ่อข้าแม่น้ำคองหั่นไปหาเมืองวีระบุรีของเฮาประมาณอยู่สองร้อยสี่สิบห้ากิโลเมตรเจ้า
โอ้สองร้อยสี่สิบห้ากิโลเมตร
อ่า ก็มีโอกาสจะให้ไปเยี่ยมไปยามนำกันแน่
ทาง
เมืองวี
ทางทางแดงหรือทางดำ
ทาง
วีระบุรี
ทางอ่าทางดำเจ้า
ครับ
ทางดำฮอดปั๊บเลยบอก
เจ้า
ผู้ไทยจากเมืองวีระบุรีสปป.ลาวนะครับ เอา เอาถือว่า สวย สวัสดีละ สบายดี เอาจากสปป.ลาวนะครับ อยู่มอมอเลอ อยู่มอใดแล้วล่ะนี่มสาม อยู่มสาม โอ้มสาม มาจากสปป.ลาวนะครับเมืองวีระ เมือง
เมืองวีระบุรี
วีระบุรีนะครับเป็นผู้ไทย นะครับทุกคนแหละครับติดชายแดนของเวียดนาม นะครับมื้อนี้มาร่วมงานผู้ไทย โลกนะครับอำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนมนะครับนี่นะครับ แต่งตัวสวยมากนะครับเมืองวีระบุรี เอาวีระบุรี สวยสวยสวยๆนะครับ อันนี้ผู้พม่าเนาะ สบายดีโอ้สบายดีสบายดี นะครับสบายดี มาประมาณห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบมาร่วมมื้อนี้นะ สาวผู้ไทยวีระบุรีซับเนาะ ซับเลย เพิ่งจัดงานผู้ไทยเสร็จไปเมื่อกี้นี่เนาะ โอ้ปีนาจัดอยู่ป่ะครับปีนา
ใหญ่ใหญ่กว่าเก่า
โอ้ยังจะไปเด้อ วีระบุรีเนาะมีมีมีไก่เนาะมีไก่เนาะเนาะคือเคอเดี๋ยว สองร้อยกว่ากิโล คือเคอเดี๋ยว อยากท่าลูกสาวได้พูดซับๆเลยเนาะ กำลังแต่งตัวอยู่นะครับ กำลังแต่งตัวมาประมาณอันนั้นแมนบ่ เราไม่แมนเนาะของเฮานี่เนาะ
ของที่มีเอกลักษณ์
โอ้จะมีเอกลักษณ์คือ
อันน่ะ
เอิ้นพอเลยครับ
เสื้อรับลาย
โอ้เสื้อรับไล่ โอ้คอไล่เป็นผู้ไทยเมืองวีระ วีระบุรีเออวีระบุรีจากสปป อ่า สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เมืองวีระบุรีหรือเมืองวัง สมัยโบราณเอิ้นเมืองวัง เมืองบกเมืองวัง ผู้ไทยเล่นูเขาวงกะมาแต่บุญ <laughs> มาแต่เมืองบกเมืองว่างเด้อนี่อันนี้ผู้ไทยแท้เลยนี่ อพยพมาจากโน่นเลยจากเมืองเมืองวีระบุรี
เมืองวีระบุรี
หรือเมืองวังสมัยเก่า แมนแล้วแมนแล้ว มื้อนี้มาร่วมงานผู้ไทยเนาะเป็นผู้นำทีมบ่ครับบ่
แม่นมัน
แมนหมด อันนี้เป็นลูกสาว มีแต่คนสวยๆทั้งหมดเลยนะครับ สวยๆ <laughs> นี่สาวบ่ได้ สบายดี อยู่มอเลยอยู่มออยู่มอเลยล่ะ อยู่มอเลยมอ
มห้า
โอ้มห้า มห้าแล้วเด้อครับเด้อเอา สาวผู้ไทยเมืองเมืองวังนะครับเนี่ยเด้อ <laughs> มาจากคนละ โอ้ นี่กำลังจะแห่กำลังจะแห่ขอบใจหลายเด้อ ขอบใจหลายขอบใจหลาย นี่ เอา โอ้อันนี้เป็นหมวกเนาะ โอ้เป็นเป็นกระทะ แสดงถึงพอเลยล่ะ การร่อนร่อนทองบ่ บ่ ร่อนทองคำบ่นี่บ่โอ้เป็นร่อนทองคำแสดงการร่อนทองคำเนาะ เอา <laughs> เอาผู้ทับศัพท์ก่อน นี่คือสาวผู้ไทยจากเมืองวังนะครับ หรือปัจจุบันเอิ้นว่าเมืองวีระบุรี เอาขอบใจหลายๆนะครับเด้อ ขอบใจหลายๆครับ ขอบใจขอบใจนะครับเด้อ ขอบใจทุกคนเอา โดยสบายดีสบายดี นั่งพักบ่ สวัสดีครับผู้ใช้ตำบลโพนทองบ่ครับบ่ โอ้ตำบลเรนู โอ้โอเรนูใต้ <laughs> กำลังเตรียมเข้าขบวนแห่ อ่ะขอบคุณหลายครับ เสียงดังนะครับเสียงดนตรีจะดังยังน้อย ไปเลย <laughs> โอ้สวัสดีครับ ตำบลเลิศนะครับผู้ไทยเฮา
ค่ะ
โอนมาจากหนองสูงโอนผู้ไทยหนองสูง เมื่อใดครับงานผู้ไทยหนองสูง ผู้ไทยหนองสูงจัดงานเมื่อเลอ
เอาจัดปีที่แล้วนี่จัดผ่านมานะ
มีสิจัดอีแม่โฮมเงาหน่อยไหม
โอมเงาวันหน้าเนาะ เดือนหน้าเลย วันที่ นา
วันที่สิบเนาะโฮมเงาของผู้ไทยวันที่สิบ โอ้นะผู้ไทยหนองสูงนะครับเด้อ อันนี้กับผู้ไทยหนองสูงโอ้คำชะอีบ่ครับอันนี้หนองสูง อันนี้คุณแม่ไหนคำชะอี
คำตะอีมุกดาหารจ้า
มุกดาหาร ผู้ไทยคำชะอี เมื่อกี้เพิ่งมุกดาหารเมื่อกี้เพิ่งจัดงาน อ่อนซ่อน
แมนออนซ่อน
เออผมไปทายอยู่ ผมไปทายอยู่
ออนซอนชนเผ่าคำตะอี
ครับ วันนี้มาร่วมแห่โน่นแม่เนาะ
แมนค่ะ
นะขอบคุณหลายนะแม่เด้อ ขอบคุณหลายครับ <laughs> สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ผู้ไทยตำบลเลิศเนาะนี่เนาะ ตำบล ตำบลเพลอตำบลเพลอสวัสดีครับ
ตำบลหนองย่างซีนค่ะ
โอ้หนองย่างซีเรนูนครนี่เนาะ หนองย่างซีน หนองย่างซีนนะครับผู้ไทย คนสวยๆสุดซับๆนี่แหละเนาะผู้ไทยหนองย่างซีน ตำบลหนองย่างซีนเนาะ ตำบล ตำบลหนองย่างซีน เป็นตาแซ่บแต่ย่างซีน <laughs> ตำบลหนองย่างซีนนะครับเป็นผู้ไทยได้อำเภอเรณูนคร นะครับที่มาจากเมืองวิลาบุรีหรือเมืองวังเมื่อกี้เนี่ยผมไปสัมภาษณ์ที่มาจากเมืองวัง เป็นผู้ไทยวิลาบุรีนะครับ นำมาอย่างประมาณห้าสิบคน อยู่หันล่ะนะ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆ หนองย่างซีนบ่ครับ
จ้าจ้า
หนองย่างซีนผู้ไทยหนองย่างซีน อำเภอเรณูนครนะครับเด้อนี่ <laughs> กำลังเตรียมจะเข้าขบวนแห่ครับกำลังรออยู่ แดดฮ้อนเนาะครับมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ฮ้อนจักหน่อยขอบคุณหลายๆครับ ฮ้อนจักหน่อยวันนี้ฮ้อนจักหน่อย <laughs> อ่าผู้ไทยมุกดาหาร ผู้ไทยมุกดาหาร ชุดสวยๆคนซับซับ <laughs> ซับเพิงนะครับสาวผู้ไทยจากมุกดาหารเด้อ วันนี้มาร่วมขบวนแห่ผู้ไทยเรนูผู้ไทยโลกนะครับเปอเรนู กำลังเตรียมขบวนแห่ <laughs> โอ้คือท่านสมัยเลย แม่คือท่านสมัยเลย โอ้ยถ่ายรูป นี่ ผู้ไทยจาก มุกดาหารนะครับ อำเภอเลยครับมุกดาหาร
จ้าดอนตาล
อำเภอนะเกาะ
อำเภอดอนตาลค่ะ
โอ้ดอนตาลนะครับ
ไทยทุ่งผู้ไทยทุ่งค่ะ
โอ้ผู้ไทยจากอำเภอดอนตาลนะครับเนี่ยเด้อ มุกดาหารกับมีคำจะอีมีหนองสูงอันนี้เป็นดอนตาลเนาะผู้ไทยดอนตาลนะครับเด้อผู้ไทยดอนตาล <laughs> ผู้ไทย ดอนตาล เซโปน หน้าสะเม็งจากดอนตาลนะครับ นี่ครับ นะครับผู้ไทย ทุ่งเซโปน ตำบลหน้าสะเม็งอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารเนี่ยครับกำลังเตรียมเข้าขบวนแห่ นะครับผู้ไทยมุกดาหารนะครับจากอำเภอดอนตาล นะครับนะครับกำลังเตรียม แมนเมื่อกับเนี่ย นะครับ วัดดีลาตำบลเลยครับนี่
ตำบลโพนแพงค่ะ
ตำบลโพนแพงอำเภอเรณูเนี่ยเนาะ
อำเภอธาตุพนม
โอ้ธาตุพนมตำบลโพนแพงผู้ไทยธาตุพนม ผู้ไทยธาตุพนมนะครับจากตำบลโพนแพง นะครับมื้อนี้มาร่วม ครับแห่ขบวนผู้ไทยที่อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนมนะครับเป็นวันผู้ไทยโลกนะครับนี่นะครับ รถรถรถนี่ครับผู้ไทยตำบลโพนแพง
ค่ะบ้านท่านนายกสมาคมเลยจ้า
<laughs> รถกำลังเข้ามาพอดี ผู้ไทยตำบลโพนแพง อำเภอ
อำเภอธาตุพนมค่ะบ้าน
ธาตุพนมธาตุพนมจังหวัดนครพนม
บ้านท่านนายกสมาคมค่ะ
โอ้เป็นนายกสมาคมเหรอครับ รถรถไล่
ท่านนายกสมาคม
โอ้บ้าน
ไทยโลกครับท่านดรวิทยา
โอ้บ้านบ้านด็อกเตอร์ วิทยา โอ้เป็นบ้านประธานสมาคมผู้ไทยโลกด็อกเตอร์วิทยา อยู่ที่บ้านตำบลโพนแพง อำเภอ ธาตุพนม จังหวัดนครพนมโอ้โอ้นะครับ กำลังถ่ายภาพกันครับ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อขอบคุณหลายๆแมนเมื่อกับผมนะ อันนี้คือจากตำบลโพนแพงนะครับเนาะ ตำบลโพนแพงอำเภอธาตุพนมอันนี้จากไสครับคำชะอีบ่ โอ้สุดนี่ผมจำได้ <laughs> ผู้ไทยคำชะอีได้อเด้อ
ได้ครับ
เออเพิ่งจัดงานอ่อนซ่อนคำชะอีไปเมื่อกี้นี่ครับ
สามไปเรียบร้อย
นี่ ผมออกฟ้อนฟ้อนอยู่ตำบลคำชะอี งานอ่อนซ่อนผู้ไทยเมื่อกี้นะครับ
โอ้ค่ะขอบคุณ
เดี๋ยวนี้มาร่วมงานผู้ไทยอยู่อำเภอเรณูนครนะครับเด้อ อืมอำเภอเรณูนครขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ
ครับ
ช้างมันจะมา
อีกสามสิบนาทีเพิ่นว่า <laughs>
มันต้องมารอได้เพื่อมันโกรธ
จากกันตำบลเลยครับนี่
อยู่ตำบลโพนทองนี่แหละค่ะอำเภอเรนู
โพนทอง
โพนทอง
เรนู
เรนูนคร
นครตำบลโพนทอง
ค่ะ
ชุดสวยเนาะคุณแม่ คนกระซับครับสาว คนก็สวยคนก็สวยว่าไม่ได้ชุดผมบอกว่าได้จบดิผมบอกว่าสุด พูดไม่สุดนะครับสวยเลยครับชุดสวยคนก็สวย น้ำใจก็งาม สาวผู้ไทยวันนี้ยังจบดิสาวผู้ไทยซับเพิง ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ เอา เออ นักรบนักรบ นักรบ นักรบนักรบ อันนี้เป็นชุด ใส่ชุดนี่นะ ว่ามันเด็กน้อยนักเรียน อายุอายุนี่ลดเลยใส่ชุดนี่ อันนี้เขาเรียกว่าขบวนนั้นครับ ขบวนนักรบบอกขบวนนั้น
นักรบครับ
โอ้ขบวนนักรบเป็นตำบลนั้นครับ แต่มาจากตำบลไหนครับเนี่ย
อ่านี่อยู่นี่แหละครับที่นี่แหละ
เรนูเป็นตำบล ตำบลหยังเรนู
ทหารอารักขาปู
โอ้โอ้ครับครับ
ขาปูนี่นะ
โอ้อารักขาปูเนาะ จากเรนูนคร ขอบคุณหลายๆครับ เอา เอา ผู้ไทยบ้านเนอร์ครับเนี่ย
โอ้ เมืองเวกว่างอ่างข้ามกุละ
โอ้เมืองเว่ผู้ไทยเรนู
เวียงว่างอ่างคาม
เมืองเมือง ประเทศลาว <laughs> ขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ อ้าวสาวผู้ สาวผู้ไทยหน่อย สาวผู้ไทยหน่อย กระยังวะนี่ล่ะ กระยังกระยัง อันนี้เป็นคุณแม่บ่โอ้ มากับคุณแม่นะครับเด้อ เอาขอบคุณหลายๆครับ ผู้ไทยจากไสครับ
ฮะ
ผมย้อนแสง
เรนูครับเรนูครับ
เรนูนคร ตำบลไหนล่ะ
ใต้ครับเรนูใต้
เรนูใต้
ครับผม
โอ้เรนูใต้เตรียมเข้าขบวนแห่นะครับเด้อ เรนูใต้นะครับเนี่ยเด้อ
ไล่สดป่ะครับนี่
บ่คลิปคลิป เป็นคลิป ย้อนแสงจักหน่อย อ่า กำลังฉีแห่ครับ กำลังเตรียมขบวนแห่ นะครับ กำลังเตรียมขบวนแห่ กำลังเตรียมขบวนแห่นะครับนี่เด้อ นะครับกำลังเตรียมขบวนแห่ นี่ครับเป็นผู้ไทยเรณูนคร นะครับ บ้านหนองกระดูกเนื้อ นครสวรรค์โอ้มาไกลตัวครับนี่เนาะ มาไกลเป็น ลาวคลั่งป่ะครับลาวคลั่ง มาจากจังหวัดนครสวรรค์บ้านหนองกระดูกเนื้อ
อำเภอลาดยาว
อำเภอลาดยาวเมื่อนี้มาอยู่อำเภอเรณูนคร เพื่อมาร่วมขบวนแห่ งานผู้ไทยโลกของอำเภอเรณูเนาะครับ มาหลายคนมาหลายคนไหมครับ
มาหนึ่งรถตู้
มารถตู้คันหนึ่งเนาะ มารถตู้คันหนึ่งนะครับนี่ครับ มาจากนครสวรรค์ไกลเนาะครับเนาะ มาทุกปีไหมครับ มาทุกปีไหมครับ
ไม่ทุกปีแต่เคยมา
โอ้ปีแรกป่ะครับเนี่ย
อันนี้เป็นปี
โอ้ปีที่สาม
สาม
ปีที่สาม ขอบคุณมากนะครับ จากนครสวรรค์นะครับเนี่ย มาไกลนะครับมาร่วมงาน อ่ะผมขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ